สวัสดีครับ พบกับคุณอาพาไปนะครับ วันนี้มาอยู่ที่โคกหนองนาของนาพ่อลีมาโยธาที่ตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้เรามีงานนะครับ ผมก็เลยจะพามาดูก่อนว่าการเตรียมงาน ตอนนี้เราจะเตรียมอาหารก่อนนะครับ ในช่วงเช้าครับ ก็จะมีนี่ครับ คุณธรรมสอนนะครับ ช่องอะไรครับ
ธรรมสอน MTB Channel นะครับ
ธรรมสอน MTB Channel นะครับ น้องวุตเตอร์
ครับ
ช่อง
บ้านเกิดวิดีโอครับ
บ้านเกิดวิดีโอนะครับ ผมมีวิดีโอแนวบ้านๆนะครับ ผมวันนี้ก็นี่นะครับ จะเป็นปลาที่เราได้มาจากในหนองใช่ไหม เขาเรียกหนอง
หนองนาโมเดลนะครับ
โคกหนองนาโมเดลอะครับ ผมก็เนี่ยแหละครับ ได้เอาปลามาจากหนอง ก็มีปลาขาวเหรอครับ ปลาสร้อย ปลาขาวนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นน้องช่วยๆกันครับผม นี่ก็เป็นวิธีขอดเกล็ดครับ
แม่นครับ เพิ่นเอามดแดงไว้แล้ว
ก้อยใส่มดแดงนะครับ ก็จะแยกปลาเป็นส่วนๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้กินได้ทุกส่วนนะ ตัวนั้นเป็นส่วนตัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นส่วนหัว ตัวไส้ทำอะไรได้ไหมครับ
นี่
หมกนะครับผม หมก หมกแซ่บครับผม ก็พามาดูสั้นๆวิธีทำก่อนนะครับ นี่ครับ ปลาใหม่ๆสดๆเลย ก็ใช้ปลาในส่วนของพื้นที่ที่เราทำโคกหนองนานั่นเองมาทำอาหารเลี้ยงแขกที่จะมานะครับ
เนี่ยมีดเนี่ย
มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องใช้แรงค่อนข้างเยอะครับ
นี่อร่อยที่สุดแล้วครับนี่
ส่วนที่อร่อยที่สุดหนังท้องใช่ไหมครับ
ครับ
ก็นี่ก็ถ่ายให้ดูนะครับ
นี่คือแม่นว่าหนังท้องเนาะ
เพราะว่าหลายๆ คนที่มีวิถีชีวิตแบบนี้อยู่แล้วก็คงจะคิดถึงนะครับผม แต่หลายๆ คนที่ไม่รู้ว่าทำกินยังไง อย่างผมเองเนี่ยก็มีหน้าที่กินอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวิธีที่เขาทำมาให้กินเป็นยังไง ก็เลยพามาดูในวันนี้ครับ นี่ครับ กำลังดิ้นๆอยู่นะครับผม ใครใจไม่แข็งห้ามดูนะครับผม ใครสงสาร <laughs> ใครขี้สงสารปลาห้ามดูนะครับ
ไปซับ ไปฟัก ไปฟัก
ออกไข่
ไข่ ไข่มันบ่ครับนั่น
ครับ ไข่
คันจับบ่ดีนี่มันอันนี้มันใส่มือได้บ่หมายถึงว่าไอ้เงี่ยงอีหยังมัน
แม่นครับตัวนี้มันบ่ค่อยคมปานใดแต่ว่าปลานิลนี่คม
โอ้
ปลาดุกแล้วว่า
ปลาดุกหวาย
นำบันพายุ
ตัวนี้มันแข็ง
พายุ
ครับ ขีบเนาะ
แข็งแห้งหนังท้องอร่อยที่สุดเลยดิ
หนังท้องทำอะไรอร่อยครับ ต้มบ่ครับ หรือว่าจังได
จุแล้ว
จุ
ก้อย
จุครับ
ก้อยจุบ่ต้องกินยาถ่ายพยาธิบ่แบบนี้
แม่นนี่นี่นี่
นะครับ นี่นะครับที่บอกว่าอร่อยในส่วนของหนังท้องของปลานะครับผมยังไงก็ถ้าใครมีโอกาสก็ลองดูนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังไม่กล้าชิมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็หมายถึงว่าในช่วงของการเตรียมอาหารก็ตัดไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็ถ่ายเป็นคลิปๆย่อยๆไปเรื่อยๆนะครับยังไงฝากช่องคุณอาพาไปด้วยนะครับ ที่จะพามาดูเรื่องราวแบบนี้ สวัสดีครับ